อ่าสวัสดีครับ นี่คือ ผัดพริก ปลาหมึกภูเขาไฟนะครับ ผัดพริกปลาหมึก ภูเขาไฟนี่ปลาหมึก รสชาติรสชาติเผ็ดร้อนแรงนะครับ โอ้โหเดี๋ยวคนที่ชิม <laughs> นี่ครับเออ คือกาฟิลเองครับ โอ้โห พ่อแก้วน้ำกาฟิล แล้วก็ลูกชายกาฟิลนะครับ โอ้โห <laughs> ว่าไงกาฟิล แลบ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  แหม ชอบกิน ไม่มีลาสัญญาแล้วก็กินเลยอ่ะ อ่า โอ้โหเผ็ดหนักเดี๋ยวเขากินน้ำกัน เอาไอ้ แซ่บๆอร่อยอร่อย อ่า กาฟิลสนุกเนอะนะครับ ผจญภัยกับกาฟิล The Movie อันนี้เป็นคลิปยาวนะครับ ใน ลูกชายผมครับลูกชายผม <laughs> กาฟิล ลูกชายกาฟิลตัวน้อยหน่อย อ่าใน หูเข้ากระดิกได้ด้วยนะอันนี้หูไม่ใช่หูละนี่หูนี่ นี่ นี่ที่เสียบสายเข้า เก็บได้ด้วยนะครับโอ้โห ตาสีขาวไม่ค่อยมีแล้วนะครับมันหลุดหมดแล้วมันเก่ามากแล้ว อ่าบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งครับ Thank you thank you thank you thank you very much.